วันนี้เราจะมาเล่นเกม
โลโลบา
โอเค อยู่ในแบบ ขายร้านขายเนื้อนะคะ ไป กะ
แล้วออก
เขาตดหรือเปล่าอ่ะได้ยินเสียงตดไหมกะ เนื้อเน่า นี่นี่อะไรอ่ะ เขาตดนี่วะ
ไม่เห็น
ดูสิ
กวนตด
ฝนไม่ได้ตกแต่เขาตด
เขาตด
ไป แฟนเราหรือเปล่า
เรียวก็
checkpoint เอาก้าเรียกสิ checkpoint
เช็คไว้
เราห้ามตาย
พี่ดีนาเรียวโอก้าค่ะ
คลิปนี้นะเราห้ามตาย
พี่เดียวเรียวโอก้าคนเล็กไปไหน
เออเดี๋ยวพี่ไปตามหาออก้าตอนนี้ออก้าโดนจับไว้พี่ต้องไปช่วยออก้า ออก้า ตาย
มีดีน่า
เออเดี๋ยวพี่เกิดใหม่ให้ เย้พี่เกิดใหม่แล้ว เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะออก้า เดี๋ยวพี่จะบินไปหาออก้าด้วยเพราะว่าจบเกมมันมีเครื่องบินให้บินไปหาออก้า มัวอยู่ในกล้องสิออก้า ตายอีกแล้วอะ ไม่นะไม่ ตายเยอะมากเลย ตอนนั้นเราไม่ต้องใช้เมาส์
ออก้าโดน ออก้าโดนจับตัวไปพี่ดีน่าจะถึงแล้วยัง
ไกลแล้วออก้า เกือบเกือบจะ โดน เย้ ก้าเดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ เย็นติ วันนี้เรามาซื้อเนื้อแต่ว่า ตอนนี้เนื้อเขาบอกว่าเนื้อเน่าห้ามมาซื้อ อุ้ยตายแล้ว พร้อมช่วยนะ เบคอนนายต้องไปช่วยน้องฉันนะ น้องนายก็มีเหรอ อ๋อโอเคเบคอน ใครที่รู้จักเกมโรบอกพิมพ์มาบอกด้วยนะ เย่ขึ้นได้แล้วออกก้าอยู่ข้าง ข้างบนน่ะ อะไรอยู่เนี่ย
ฉันขี้แตก
ได้ยินเสียงตดเขาไหมออก้า
และ ผู้หญิงกับผู้หญิงตดผู้ชายตด
ละคนขายเนื้อไงเขาตด ตายอีกแล้ว ออก้าจะไปช่วยก็ยังไงดีพี่ตายอีกแล้ว
พี่ดีน่า
นี่แน่ อย่าตายอย่าตาย
อามตาย
ตายอีกแล้ว
พี่ดีน่าจูจูพี่ดีน่า
ครับครับครับเดี๋ยวพี่ไปช่วยออก้าทันที อย่าตายนะเราต้องอย่าตาย เย้ ตอนนี้นะน้องเราถูกจับตัวเดี๋ยวจำได้ว่าเคยเล่นแล้วมันค้างตรงนี้พอดี แล้วก็ไม่มาด้วย
เออเออ
นี่ไงโอ้โหท่อน้ำแตกนี่นะ ใครเคยเล่นแล้วก็บอกกันด้วยนะ
เออ
เชียร์พี่สิวกะ
นี่น่าโนโนนี่น่าโนโนนี่น่า
เร็วๆนะต้องขึ้นไปอีกแล้วอีกอย่างนะ เออเออเออกะแป๊บนึง เร็ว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 
เอาสีเขียว
อย่าไปใช่สิพี่ไม่มี Robux นะโอก้า พี่ไม่มีตังค์ พี่ต้อง ใครได้แล้วนะ นี่นี่นี่โอก้า ลงไปสิพี่หนัก หนัก ลงไปเร็วๆโอก้าตอนนี้โอก้าอยู่ไหน โอก้าอยู่บนรถตู้เหรอ
ใช่
โอ้ยสวยแล้วโอก้าอยู่บนรถตู้
เออ ก็จะยาว
ยังมาก่อนสิมาดูด้วยกันว่าจะถึงโอก้าเมื่อไหร่
อืม
ซ้ำอีกแล้วซ้ำ โอก้าโอก้าเชียร์พี่สิจะได้ไป
นี่น่าชูนี่น่า
ด่านนี้มันมีตั้งหลายด่าน <laughs> โอก้าเดี๋ยวตีห้าพี่ไปช่วยตอนนี้สองทุ่ม